สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มาตรวจดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมกันค่ะ เราจะแบ่งเป็นการดูเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากคนมีคู่ก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยเดือนนี้ค่อนข้างมองว่า คนรักเราเนี่ยนะคะค่อนข้างแบบ ทรงอิทธิพลเอางี้แล้วกันนะคะ ไฟลุกเลยนะคะในภพปัตตนิเนี่ยคือเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยคือราหูแล้วราหูก็เป็นเกษตรคือ ถ้าเกิดว่าพื้นดวงคุณน่ะรับราหูไม่ได้เนี่ยนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าคนรักเราเขาเป็นอะไรนะคะ เขาอาจจะหมกมุ่นเรื่องอะไรบางอย่าง ราหูคือความมัวเมาอะมัวเมาลุ่มหลง เช่น ถ้าเกิดเขาชอบอะไรเขามี passion อะไรเนี่ยเขาก็จะทำแบบตามใจอะเอาแต่ใจนะคะ มีความแรง มีความแบบเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความแบบว่า dark dark เทาๆอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ในช่วงเดือนนี้ตัวเขาเนี่ยราหูเนี่ยนะสัมพันธ์กับดาวอังคารด้วยนะคะเหมือนกับถ้าเกิดเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ก็จะเป็นคนที่อารมณ์แรงอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษนะในเดือนนี้ หรือถ้าเขาแบบว่าชอบทำอะไรเนี่ยเขาก็จะแบบ ทำมันอย่างแบบ บางทีอาจจะไม่ทันฉุกคิดน่ะอยากจะทำอยากจะตัดสินใจอะไรแล้วก็ทำไปเลยแล้วเผลอๆบางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะบางทีอยากจะลงทุนอยากจะไปเที่ยวหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยนะคะเขาก็ทำไปเลย หรืออาจจะเป็นอะไรที่เขาทำร่วมกันกับผู้ใหญ่คนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นเรื่องของการทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับเรื่องของทรัพย์สินก็ได้นะ เช่นบางทีอยากจะชวนคนในครอบครัวเนี่ยเดินทางนะคะก็ไปเลยนะคะแบบไปกันเป็นแบบโอ้โหกลุ่มก้อนใหญ่นะอาจจะไม่ได้ปรึกษาเราก็ได้นะเพราะว่าดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารเนี่ยนะคะโคจรเป็นอริของภพปัตตนิมีอะไรเขาอาจจะไม่ได้พูดเขาคิดว่าเขาเป็นแบบ ตัวตั้งตัวตีเขามีศักยภาพเขามีอำนาจเหนือคุณน่ะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวคุณดาวอาทิตย์เนี่ยเดือนนี้ใช่ไหมคะครึ่งเดือนแรกเนี่ยโคจรอยู่ในจุดวินาศคุณอาจจะแบบอยู่ไกลจากเขาเขาก็เลยแบบทำอะไรได้ตามอำเภอใจหรือคุณอาจจะอยู่ในภพวินาศคือ ไม่มีอิทธิพลน่ะสำหรับตัวเขาอ่ะ เขาก็เลยทำอะไรแบบเอาแต่ใจเอาแบบนี้แล้วกันนะคะเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำนะคะแล้วการทำสิ่งนั้นเนี่ยก็อาจจะสัมพันธ์กับเรื่องเงิน นะคะใช้เงินเยอะใช้เงินมากใช้เงินด่วนใช้เงินเร็วใช้เงินไปกับครอบครัวใช้เงินไปกับทรัพย์สินใช้เงินไปกับเรื่องของการเดินทางแล้วทำอะไรก็ไม่บอกไม่ปรึกษาเรานะคะแล้วเขาก็มองว่าเราเนี่ย ด้อยศักยภาพกว่าเขา ทีนี้พอช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์คือตัวคุณเนี่ยจะโคจรมาเป็นเกษตรพอคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ยนะคะมันเหมือนแบบ เห็นฉันไม่มีตัวตนเลยเหรอ เพราะว่าคุณเกิดราศีสิงห์เนี่ย คุณเป็นเสือ เอ้ย คุณเป็นสิงโตไง คุณก็เป็นเจ้าป่าเหมือนกันใช่ไหมคะ พอกลางเดือนน่ะ คุณก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย เธอทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ อาจจะมีการขัดแย้งกันได้นะ เรามองอีกมุมนึง เขาก็มองอีกมุมนึง ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย 1เนี่ยจะเจอ8 แล้ว1ก็จะเจอ4นะคะ แล้ว4ก็จะเจอ8 แล้ว4ก็จะเจอ7 เอาเป็นว่า1กับ8เจอกันก่อน เป็นดาวคู่ศัตรูเลย ยืนกันคนละมุมอ่ะ แฟนเนี่ยจะเป็นสาย dark เทาเลย อะไรที่เขาอยากปรารถนา เขาชอบ เขาลุ่มหลงเนี่ยนะคะ เขาก็จะยึดแบบนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่เขาแบบชอบ ส่วนเราดาวอาทิตย์เนี่ยนะ เป็นเกษตร เราก็มีภาวะความเป็นผู้นำ อะไรที่มันแบบผิด ไม่ถูกต้อง ไม่ดีงามนะคะ ไม่เป็นไปตามกฎ ตามกรอบ ตามระเบียบ เป็นลำดับขั้นตอน อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันสลัวสลัว dark dark เทาๆเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าไม่ใช่ เพราะดาวอาทิตย์คือแสงสว่าง แล้วดาวอาทิตย์คือตัวคุณเป็นเกษตร เราอยากเห็นอะไรที่มันแบบสว่างคือชัดเจน อะไรที่เทาๆ dark dark มัวมัวที่คนรักเรากำลังจะทำเนี่ยนะ หลบหลบซ่อนซ่อนแอบแอบ หรือออกไปเที่ยวกลางคืน หรือใช้เงินมีอะไรก็ไม่บอก ชวนกันไปไหนกันกับครอบครัว หรือใช้เงินอะไรเนี่ยนะคะ ลับๆล่อๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่บอกไม่กล่าวอ่ะ คุณก็จะเข้ามาขัดขวางแล้วว่า เอ้ย เปิดเผยสินะคะ กำลังทำอะไร เกิดความขัดแย้ง พอเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะมีการตกลงหรือพูดคุยเรื่องเงิน เช่น คนรัก เธอเอาเงินไปทำอะไร เธอกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เพราะตอนนี้เหมือนคุณน่ะเป็นคนกำเงินละ กำเงินเอาไว้ เพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะให้คนรักเนี่ยใช้เงินก็ได้นะคะ แล้วแต่เขาเขาจะใช้อะไรบอกไปนะ แต่คราวนี้คุณอาจจะเข้ามาตรวจสอบ เข้ามาเช็ค เข้ามาดูว่าเฮ้ยกำลังทำอะไรอยู่ เอาเงินไปใช้อะไรนะคะ มีการพูดคุยกันกับแฟนว่าสิ่งที่แฟนกำลังทำอะไรบางอย่างเนี่ย คุณไม่เห็นด้วย คุณไม่ชอบ คุณตำหนินะคะ แต่การตำหนินี้นะก็เหมือนกับแฟนก็ไม่ได้ค่อยจะได้รู้สึกอะนะ เพราะว่าตัวเขาก็เป็นราหูแบบเป็นไฟอะ มันก็เลยเหมือนกับว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนกัน เขาก็ชอบในสิ่งที่เขากำลังอยากจะทำ เราก็รู้สึกไม่ชอบในสิ่งที่เขากำลังจะทำ ก็เลยมีความขัดแย้งเกิดขึ้น แล้วตามนิทานชาติเวเนี่ย ราหูปล้นดาวพุธนะ ถึงแม้คุณจะกุมเงินเอาไว้ แต่เขาก็จะต้องใช้แบบลูกล่อลูกชน ใช้แบบว่าเล่ห์เหลี่ยม ใช้แบบว่าความแบบเป็นตัวตนของเขาเนี่ยเข้ามาเอาเปรียบคุณอยู่ดีเรื่องของเงินนะคะ ถ้าคนรักเนี่ยทำให้คุณเสียเงินเดือนนี้ แล้วมีความขัดแย้งกันแน่ๆนะ ตกลงพูดจาอะไรกันเนี่ยนะคะ มันมักเป็นไปในทิศทางลบมากกว่าทิศทางบวก แล้วดาวเสาร์เนี่ยจะถอยกลับมาในภพปัตตานีเนี่ยช่วงปลายเดือน เลยมันเหมือนคนรักเราเนี่ยโหเป็นดาวบาปเคราะห์เลยนะ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวแรงอ่ะ นะคะ เลยคุณน่ะแรงน้อยกว่านะถึงคุณดาวอาทิตย์คุณเป็นเกษตรแต่ดาวพุธเนี่ยก็เป็นธาตุน้ำส่วนดาวราหูกับดาวเสาร์เนี่ยดาวคู่มิตรใหญ่แล้วเขาก็เป็นแบบพินทุบาทคือมันเหมือนคนรักเราแรงอ่ะบางทีเราพยายามห้ามปรามแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังทำเราไม่เห็นด้วยนะคะเราอาจจะตัดงบตัดเงินนะคะบางทีเขาอาจจะไปหลงอะไรบางอย่างเช่นติดการพนันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะใช้เงินไปฟุ่มเฟือยคุณก็แบบรู้แล้วคุณก็เลยจับได้คุณก็เลยแบบตัดเงินแต่เขาก็พยายามอาจจะแบบ มาขโมยเอาของไปขายหรือเปล่านะคะพยายามแบบว่าหลอกล่อคุณทำให้คุณเสียหายทำให้คุณ เสียผลประโยชน์นะคะแล้วพอดาวเสาร์ถอยกลับมาแปลว่าเขาอาจจะมีหนี้ก้อนโตอะไรบางอย่างนะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนอริ เขาอาจจะมีหนี้ก้อนโตอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกหนักใจอ่ะแล้วเขาก็หนักเหมือนกันนะ เขาก็พยายามเหมือนแบบดิ้นรนเอาตัวรอดอ่ะเพราะเสาเนี่ยเป็นอาการเดินถอยหลังมาเหมือนเขาก็เจอปัญหาเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเขาอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่เขา handle ไม่ได้ พอเขา handle ไม่ได้เนี่ยเขาก็เห็นคุณน่ะเพราะดาวเสาร์เล็งมาเจอตัวคุณใช่ไหมเขาก็พยายามมาหาประโยชน์จากคุณเขาพยายามมาแบบพูดคุยกันกับคุณพยายามเอาเปรียบคุณพยายามให้คุณแบบช่วยเหลือเขาให้ได้ แบบเนี้ย หรือปัญหานี้นะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเงินปัญหาเรื่องหนี้สินหรืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพ หรือเรื่องปัญหาอะไรบางอย่างที่เหมือนแฟนอะแก้ไขไม่ได้ แล้วก็ต้องให้เราแบบคอยช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะไม่มีศักยภาพพอในการช่วยเหลือนะมองว่างี้นะมันก็เลยเกิดกลายเป็นปัญหาแบบความขัดแย้งกันน่ะ เดือนนี้ความรักมันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปอ่ะมันจะเริ่มเห็นอาการแบบอะไรที่เราไม่ค่อย ถูกกันไม่ค่อยเข้ากันน่ะเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบมันอยู่ที่คุณเหมือนกันน่ะว่าคุณจะพูดยังไงนะคะคุณจะลดอีโก้คุณได้ไหมนะคะคุณจะคอมโพรไมซ์ยังไงอ่ะให้สถานการณ์ตรงหน้ากับความรักของคุณน่ะมันไปต่อได้เพราะไม่งั้นแล้วอ่ะโหดาวเสาร์กับราหูเดี๋ยวจะเป็นพินทุบาทไปอ่ะ คืออีกนานเลยอ่ะจนถึงกุมภาปีหน้า แล้วดาวอาทิตย์คุณน่ะจะเป็นเกษตรแค่เดือนเดียวหมายความว่าคุณอาจจะยืนหยัดสู้กับเขาในเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันพอจะสู้ได้เพราะอาทิตย์คุณเป็นเกษตร แต่พังทั้งคู่นะแต่พอเดือนหน้าดาวอาทิตย์กำลังจะออกแล้วอะคุณจะสู้เขาไม่ไหวเพราะเสาร์กับราหูจะอยู่ไปจนถึงกุมภา69แสดงว่าเรื่องของคนรักเนี่ยทำให้เราทุกข์ทำให้เราเครียดทำให้เราหนักทำให้เราวุ่นวายปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นปัญหาระยะยาว คุณจึงต้องแบบเหมือนเริ่มจากเดือนนี้ ในการที่ วางแผน หรือรู้ถึงสถานการณ์ ว่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือไหมหรือจะทำยังไงให้มันมีความ คอมโพรไมซ์นะคะอลุ่มอล่วย เพราะไม่งั้นแล้วคนรักเนี่ยพร้อมที่จะงาบเนี่ยเสือกับยักษ์เนี่ยเสาก็เสือราหูก็ยักษ์ พร้อมที่จะงาบพร้อมที่จะทำร้ายตัวคุณได้ตลอดเวลา เรื่องของคู่เนี่ยเป็นพินทุบาทนะเกิดเรื่อง ร้าวรานใจนะอาจจะต้องระวัง ทีนี้ถ้าเกิดพูดในแง่บวกบ้างว่าคู่ถ้าไม่ได้ร้ายเนี่ยเขาอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่าง นะคะ ที่ทำให้เขาเกิดความวุ่นวายอะไรแบบนี้นะคะเราก็อาจจะต้องแบบคอยเคียงข้างอ่ะมันไม่ใช่เหมือนแบบการโทษกันน่ะเพราะถ้าโทษกันเนี่ยมันมีแต่แบบแตกหักอ่ะ เพราะดาวมันเล็งกันมันเป็นมุมแบบของการทำร้ายมันคือการแตกหักอ่ะแต่ถ้าเกิดว่า เรา แบบเข้าใจเขาอ่ะเหมือน เอาใจเขามาใส่ใจเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจตึงเครียดเนี่ย คุณจะมีความเห็นอกเห็นใจ partner คนรักของคุณมากขึ้นในปัญหาที่เขากำลังจะเจออะไรบางอย่าง นะคะซึ่งสิ่งนี้ทำให้คุณเสียเงิน แน่ๆและเสียความรู้สึกแน่ๆในเดือนนี้ สำหรับคนโสดนะคะเจ้าเรือนภพปุตตะเนี่ยคือดาวพฤหัสเนี่ยลอยอยู่ในจุดลาภะนะคะซึ่งเป็นดาวรายปีนะแสดงว่าถ้าเกิดคุณปิ๊งใครหรือใครปิ๊งคุณเนี่ยเขาก็จะอยู่แบบว่าใกล้ๆคุณเนี่ยแหละนะคะแบบหันไปก็เห็นนะอาจจะแบบทำงานด้วยกันนะคะหรือเป็นเพื่อนแบบที่ทำงานหรือเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจอกันแบบ บ่อยๆแต่มองว่าในเดือนนี้นะคะช่วงครึ่งเดือนแรกอะถึงแม้จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเจอกันบ่อยๆอ่ะแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าพูดคุยหรือมาเจอตัวต่อตัว นะคะอาจจะเป็นการแบบคุยผ่านโลกออนไลน์หรือว่าแบบเป็นการแบบแอบปิ๊งปิ๊งกันแบบเห็นนะแต่ไม่ได้พูดแต่เล็งๆกันอยู่นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังอ่ะค่อยแบบ มีโอกาสได้แบบเจอกันตัวเป็นๆนะหรือได้พูดคุยกันได้มีการแบบใกล้ชิดกันมากขึ้น ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมองว่าคนที่คุณแอบปิ๊งหรือที่เขาปิ๊งเราเนี่ยนะคะเขาอาจจะมี เรื่องอะไรบางอย่างอ่ะที่แบบจะต้องทำอ่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องทรัพย์สินหรือสถานการณ์ตรงหน้ามันเหมือนเขาอาจจะยุ่งอยู่นะคะหรืออาจจะมีความเครียดเรื่องครอบครัวเรื่องการงานที่มันอาจจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงนะคะหรือมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกกังวลใจเลยไม่ค่อยแบบอยากที่จะไปแบบ กิ๊กหรือสนุกอะไรกับใครอะไรหรือแบบอาจจะคุยกับคุณแค่แบบช่วงเวลาบางช่วงอย่างเงี้ยแบบคุยออนไลน์ทักมานะแต่แบบช่วงนี้อาจจะยุ่งอยู่ต้องไปตรงนั้นตรงนี้ทำนู่นทำนี่ เลยไม่ค่อยได้มีเวลาสานสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ แต่พอกลางเดือนเนี่ย เขาน่าจะเคลียร์แบบปัญหาแบบเรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องสถานการณ์ตรงหน้าอะไรของเขาเนี่ยนะคะ มันเหมือนจะเริ่มเคลียร์ได้ พอเคลียร์ได้เนี่ยก็เลยเข้ามาเหมือนพูดคุยกับคุณมากขึ้น มาเจอกันตัวเป็นๆมากขึ้นนะคะ แต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันเวลาคุณทำกิจกรรมอะไรร่วมกันกับเขา เจอเขาพูดคุยกันกับเขาหรืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่คุณชอบเนี่ยนะคะ มันจะแบบเหมือนมีเรื่องวุ่นๆอะไรบางอย่างนะ สถานการณ์ตรงหน้าอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่ค่อย work คือ ไม่ควรไปสถานที่อโคจรน่ะ นะคะ เพราะว่าปุตตะมลาภะมาตนุเนี่ย จุดเชื่อมคือดาวพุธเลข4ดาวพุธเนี่ยนะเล็งไปเจอดาวราหูในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ ราหูเนี่ยก็เรื่องอะไรเทาๆ dark ๆมัวๆเรื่องอะไรที่มันผิดศีลธรรมไม่ถูกต้องไม่ดีงามที่มันต้องซุกซ่อนหรืออยู่ในสถานที่ที่แบบว่า ราหูอะที่อโคจรเนี่ยนะคะหรืออยู่กับคนแบบคนพาลหรือแบบความมัวเมา เรื่องของ สิ่งที่มันแบบคลุมเครือ มักจะไม่ค่อยดีสมมติเราพากันไปแบบว่า เที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมักจะเจอปัญหาเช่นอาจจะแบบไปเจอคนพาลก็ได้นะสถานการณ์ตรงหน้าไปเจอคนพาลเจอคนไม่ดีเขาอาจจะมาชอบแฟนเราเขาอาจจะมาชอบตัวคุณแล้วเลยทำให้แบบมีปัญหามีปากเสียงอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ ละเว้นสถานที่อโคจรหรือเอาตัวเราหรือตัวเขาเนี่ยไปในสถานที่ที่มันแบบดูไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ หรือดูแบบขมุกขมัวนะคะเช่นบางทีคุณ ชอบเขาเนี่ยพาเขาไปแบบว่าdrink dance dunk ใช่ไหมมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้ทำให้เขาไม่ค่อยปลอดภัยหรือไม่ชอบแล้วก็กลายเป็นว่าพอคุณไปมันก็ไม่ได้แบบว่าทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกลับทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงไปอีก ราหูนี้ก็ยังเป็นพวกสายมูด้วยนะบางทีพาไปแบบทำบุญเข้าวัด ไปบูชาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเที่ยวเดินสายไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะก็อาจจะแบบเจอสิ่งอะไรที่ไม่พึงประสงค์อะนะเช่นการเดินทางมันก็อาจจะแบบเจอคนไม่ดีหรือการเดินทางก็อาจจะมีแบบข้อจำกัดมีเงื่อนไขแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณอยู่ใกล้ชิดกับเขาอะงดนะงดที่เกี่ยวกับราหูทุกอย่างมัวเมาลุ่มหลงสาย dark สายเทามัวมัวสถานที่อโคจรเพราะสิ่งนี้เป็นภัยนะกับทั้งคุณและกับเขานะในเดือนนี้โดยเฉพาะในช่วงแบบครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ